ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์ประพันธ์ ไตยสุดนะครับจากคณะวิทยาศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับวันนี้ก็จะมา นำเสนองานวิจัยนะครับการพัฒนาน้ำผึ้งคุณภาพดีนะครับจากสายพันธุ์ผึ้งบัคฟาสนะครับเพื่อที่จะยกระดับเกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งของประเทศไทยนั่นเองนะครับโดยมีคณะผู้วิจัยก็คือ ดรณัฐพจน์วาริศนะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ดรทิพวรรณสรรพสัตย์นะครับจากมหาวิทยาลัยพะเยานั่นเองนะครับซึ่งเนื่องจากที่มาที่ไปของงานวิจัยนี้นะครับคือได้รับทุนสนับสนุนจากสวกนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเพื่อที่จะพัฒนาสายพันธุ์ผึ้งขึ้นมานะครับให้ตอบสนองต่อความต้องการของเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรงนะครับผลผลิตสูงนั่นเองนะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมการเลี้ยงผึ้งเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เพิ่มรายได้ให้กับประเทศไทยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับโดยเราใช้เทคโนโลยีของการผสมเทียมผึ้งนั่นเองนะครับเข้ามาช่วยเพื่อที่จะได้พัฒนาสายพันธุ์แล้วก็คัดเลือกนะครับสายพันธุ์ของผึ้งที่มีประสิทธิภาพดีนั่นเองนะครับสนับสนุนให้เกษตรกรนั้นสามารถ เลี้ยงผึ้งนะครับได้และได้ผลผลิตที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับโดยที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับมีการผลิตน้ำผึ้งนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ตันต่อปีนะครับในข้อมูลของกรมวิชาการเกษตรนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงหกสิบห้า นะครับมีผู้เลี้ยงผึ้งทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามหมื่น รายนะครับแล้วก็มีการเลี้ยงผึ้งเนี่ยมีผึ้งโพรงด้วยนะครับผึ้งโพรงไทยด้วยแล้วก็ชันโรงด้วยโดยพบว่าผึ้งที่สำคัญที่เราเลี้ยงเนี่ยจะเป็นผึ้งพันธุ์นั่นเองนะครับที่มีการนำเข้ามาจากต่างประเทศเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วนั่นเองนะครับประเทศไทยนั้นส่งออกน้ำผึ้งอยู่อันดับที่ยี่สิบสี่ของโลกนะครับอันดับที่สองของอาเซียนรองจากเวียดนามนะครับเราไม่ได้ส่งเราไม่ได้ผลิตน้ำผึ้งน้อยๆนะครับแต่ว่าปัญหาคือเราส่งน้ำผึ้งออกน้อยๆนั่นเองนะครับจะสังเกตว่าถึงแม้ว่าบ้านเราเนี่ยจะมีการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งนะครับมีศูนย์ผึ้ง ห้าแห่งทั่วประเทศไทยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่อุตรดิตถ์นะครับขอนแก่น จันทบุรีแล้วก็ชุมพรเนี่ยมีคู่มือการปฏิบัติการที่ดีสำหรับฟาร์มผึ้งก็คือมือมาตรฐานฟาร์มผึ้งนั่นเองนะครับแต่ว่ายังก็มีปัญหาอยู่สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งทำให้ผลผลิตที่ได้นั้นคุณภาพยังไม่ดีพอที่จะส่งที่จะส่งออกได้นั่นเองนะครับทำให้เราส่งออกน้ำผึ้งได้น้อยทั้งที่เราผลิตได้เยอะนั่นเองนะครับปัญหานี้นะครับเราก็เลยมองว่าสิ่งที่จะ ช่วยให้เกษตรกรนะครับสามารถเพิ่มการแข่งขันแล้วก็ส่งออกได้นะครับในการเลี้ยงผึ้งเนี่ยเรามองว่าปัญหาหลักเลยนะครับที่สำคัญก็คือว่าเรามองไปที่การพัฒนานะครับสายพันธุ์ผึ้งนั่นเองนะครับแล้วให้มีผึ้งมีความหลากหลายขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อเกษตรกรมีความหลากหลายของผึ้งให้เลือกใช้ไม่ว่าจะเป็น ผึ้งที่เก็บน้ำหวานได้เก่งนะครับผึ้งที่ทนทานต่อโรคผึ้งที่เก็บนมผึ้งได้ดีอย่างเงี้ยครับมันก็จะส่งผลต่อการเลี้ยงนะครับแล้วก็ผลผลิตของเกษตรกรนั่นเองทำให้มีความสามารถในการแข่งขันนั่นเองนะครับทางโครงการของเราเลยมองว่าหัวใจสำคัญเลยของการเลี้ยงผึ้งเนี่ยคือการผลิตนางพญาสายพันธุ์ดีขึ้นมานั่นเองนะครับเพื่อให้เกษตรกรนั้นมีช่องทางนะครับมีตัวเลือกในการใช้สายพันธุ์ผึ้งที่มีความหลากหลายแล้วก็ตอบสนองต่อการเลี้ยงนะครับในแต่แต่ละภูมิประเทศของ การเลี้ยงผึ้งในบ้านเรานั่นเองนะครับซึ่งพอมองไปจริงๆเนี่ยมันจะมีความสอดคล้องกับเป้าหมายของประเทศนะครับก็คือ บี ซี จี Economy ของเรานั่นเองนะครับเราจะมองได้ว่าการเลี้ยงผึ้งเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ แทบจะไม่มีส่วนไหนได้ได้ทิ้งเลยนะครับผลผลิตจากผึ้งเนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็น เกสรผึ้งนะครับน้ำผึ้งนมผึ้งนะครับไข่ผึ้งหรือแม้กระทั่งพิษผึ้งเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นเป็นผลิตภัณฑ์จากผึ้งมากมายไปหมดเลยนะครับถึงแม้เราจะมองว่าหลักๆนี่คือน้ำผึ้งใช่ไหมครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เรามองข้ามมันนะครับที่ผึ้งมีประโยชน์กับเรามากก็คือผสมเกสรนะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนั่นเองนะครับตัวนี้สำคัญมากเลยที่ช่วยให้ผึ้งเนี่ยช่วยให้การเกษตรนะครับมีประสิทธิภาพในการผลิตในภาคการเกษตรมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทุกส่วนแทบจะไม่ได้เสียเลยแล้วก็นับได้ว่าการเลี้ยงผึ้งเนี่ยนะครับเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่านะครับที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับว่าผลิตภัณฑ์จากผึ้งมันมีมากมายไปหมดเลยนะครับไม่ใช่แค่น้ำผึ้งอย่างเดียวนะครับผึ้งแทบจะไม่มีส่วนไหนได้ได้ได้ทิ้งเลยนะครับตัวนี้ก็เลยเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เกษตรกรน่าสนใจนะครับที่เราจะหันมาเลี้ยงผึ้งกันมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจากการวิจัยนะครับที่ทีมวิจัยของเราเนี่ยได้ได้เก็บข้อมูลมาเป็นย้อนหลังมาเป็นสิบปีแล้วนะครับเราก็มองว่าในประเทศไทยเนี่ยมีการเลี้ยงผึ้งส่วนใหญ่นะครับจะเป็นสายพันธุ์ที่เราเรียกว่าผึ้งพันธุ์นะครับ Apis mellifera นั่นเองนะครับแต่ก็มีสายพันธุ์ย่อยๆอยู่นะครับอยู่ประมาณห้าสายพันธุ์นะครับจากการเช็ค ตัวพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ของเขาแล้วเนี่ยกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆนะครับจากงานวิจัยของอาจารย์ทิพวรรณสรรพสัตว์เนี่ยเราพบว่ามีอยู่ห้าสายพันธุ์ย่อยนะครับที่นิยมเลี้ยงกันในประเทศไทยนะครับการเพาะเลี้ยงของเกษตรกรเนี่ยเขาจะเพาะนางพญาขึ้นมานะครับเพื่อที่จะขยายพันธุ์ภายในฟาร์มนะครับใช้วิธีการ grafting ก็คือเขี่ยเอาตัวหนอนนะครับตัวเล็กๆนะครับในระยะหนึ่งวันนะครับหลังฟักมาจากไข่นะครับแล้วก็มาใส่ถ้วยนางพญาแล้วก็เพาะนางพญาขึ้นมานะครับผึ้งหนึ่งรังนะครับมีนางพญาหนึ่งตัวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนางพญาหนึ่งตัวเนี่ยทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมทั้งหมดเลยนะครับกิจกรรมภายในรังนะครับปล่อยฟีโรโมนนะครับการทำงานของ หน้าที่ของผึ้งงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นผึ้งงานผึ้งพยาบาลนะครับผึ้งตัวผู้ต่างๆก็จะมีการควบคุมในนางพญานั่นเองเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญเลยนะครับในการเลี้ยงผึ้งก็คือถ้านางพญาดีพันธุกรรมดีนะครับผลผลิตออกมาย่อมจะดีตามนั่นเองนะครับตัวนี้เราได้นำเทคโนโลยีการ ผสมเทียมผึ้งเนี่ยเข้ามาช่วยเนื่องจากว่าการผสมเทียมของเอ่อการผสมของผึ้งในธรรมชาติใช่ไหมครับเกษตรกรเวลาเพาะนางพญาขึ้นมาเนี่ยครับเขาก็จะปล่อยเลี้ยงนะครับตามตามธรรมชาติแล้วก็ปล่อยให้ผสมพันธุ์กันเองเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีโอกาสเลือกได้เลยว่าพันธุกรรมที่เขาเก็บเอาไว้ลักษณะดีๆต่างๆที่เขาเก็บเอาไว้น่ะมันจะมีการผสมแล้วก็หายไปใช่ไหมครับแต่ถ้าเราใช้เทคโนโลยีการผสมเทียมเนี่ยหรือว่า เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับมันทำให้เราสามารถเลือกพันธุกรรมดีๆได้นะครับจากการลงพื้นที่นะครับของเราคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับเราได้ให้เกษตรกรนำร่องหนึ่งกลุ่มนะครับลองเอาสายพันธุ์ผึ้งของเราไปเลี้ยงนะครับพบว่าสามารถตอบสนองได้ดีครับในพื้นที่ของภาคอีสานนะครับตอนนี้นะครับก็ให้ผลผลิตดีเลยครับนะครับจากจากภาพที่เห็นนะครับจะเป็นสายพันธุ์ผึ้งของเราที่ลองให้เกษตรกรลองเลี้ยงนั่นเองนะครับเกษตรกรก็รู้ว่ามันดีนะครับในการเพาะเลี้ยงในระดับฟาร์มเพราะว่าเราทำวิจัยมาในในระดับห้องปฏิบัติการละนะครับในพื้นที่ทดลองละเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดลงไปในฟาร์มจริงๆเนี่ยเกษตรกรเลี้ยงแบบแบบแบบชาวบ้านเลี้ยงหรือว่าแบบฟาร์มเลี้ยงเนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับอันนี้ฟาร์มที่กันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับตัวนี้นะครับพบว่าโอ้ไข่ดีมากเลยครับให้ผลผลิตดีมากเลยนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับที่เราส่งเสริมไปก็คืออำนาจเจริญฟาร์มผึ้งนะครับตัวนี้ก็เอาผึ้งของเราไปทดลองเลี้ยงจะเหมือนกันนะครับก็เกษตรกรตอบรับดีครับแล้วก็มองว่าอาจารย์น่าจะมีการสนับสนุนแล้วก็น่าจะมีการเผยแพร่นะครับสายพันธุ์ตัวนี้เนี่ยให้กับเกษตรกรในภูมิภาคอื่นๆเลี้ยงด้วยน่าจะดีนั่นเองนะครับเรามีข้อเสนอแนะนิดนึงครับเนื่องจากว่าสายพันธุ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ย ไข่ดกนะครับผลผลิตสูงนะครับแล้วก็สามารถต้านทานต่อโรคนะครับของของของผึ้งได้เนี่ยแต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับว่าเวลาที่เขาไข่เขาจะไข่เยอะใช่ไหมครับทำให้มีพื้นที่ในการเก็บน้ำหวานนี้น้อยลงนะครับก็อยากจะแนะนำเกษตรกรที่นำสายพันธุ์ผึ้งเราไปเลี้ยงนะครับก็อยากให้เลี้ยงเป็น ผึ้งสองชั้นนะครับก็คือใช้ใช้ ตะแกรงกั้นนางพญาไว้ข้างล่างนะครับเพื่อที่ชั้นบนนั้นจะได้มีพื้นที่ในการเก็บน้ำหวานเยอะขึ้นนะครับวิธีการนี้ก็ทำให้เกษตรกรนั้นเพิ่มปริมาณของน้ำผึ้งต่อรอบการเก็บได้นั่นเองนะครับหรือไม่ก็สามารถขังนางพญาก็ได้ครับในช่วงฤดูกาลที่มีการเก็บน้ำหวานนะครับเพื่อที่จะลด พื้นที่ของการไข่แล้วก็เป็นตัวอ่อนนั่นเองแล้วก็เหลือพื้นที่สำหรับการเก็บน้ำหวานนั่นเองอันนี้เกษตรกรก็พอจะรู้อยู่แล้วนะครับตัวนี้สำหรับแผนต่อไปนะครับในการขยายผลการผลิตเชิงพาณิชย์นะครับก็จะเป็นการต่อยอดงานวิจัยนะครับตอนนี้ก็มีการร่วมมือกับนะครับประสานกับศูนย์ผึ้งห้าแห่งนะครับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งบัคฟาสของของไทยนะครับผึ้งบัคฟาสนี่เป็นเป็นผึ้งที่มีพันธุกรรมที่ดีนะครับอย่างต่างประเทศเขามีหมดละนะครับบัคฟาสที่ฝรั่งเศสบัคฟาสที่อเมริกานะครับแต่บ้านเราก็ยังไม่มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างจริงจังและก็ต่อเนื่องนั่นเองนะครับโครงการวิจัยของสวกนั้นก็ดีนะครับที่มาส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการวิจัยทางการเกษตรของประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับเพื่อที่จะมี สายพันธุ์ผึ้งนะครับให้มีการเลือกได้หลากหลายมากขึ้นนั่นเองแล้วก็ตอบสนองต่อการเลี้ยงของเกษตรกรมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็มีการส่งเสริมการเลี้ยงนะครับในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งนะครับสร้างเครือข่ายขึ้นมานะครับเพราะว่าผึ้งจะอยู่ได้ก็ต้องมีสวนผลไม้ใช่ไหมครับมีแหล่งอาหารก็คือแหล่งเกสรและแหล่งน้ำหวานนั่นเองนะครับนอกจากจะเลี้ยงผึ้งได้ด้วยแล้วยังเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้ด้วยนั่นเองจากการผสมเกสร พืชผลทางการเกษตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับ เกษตรกรที่สนใจนะครับลองมาดูกันนะครับมาคุยกันได้นะครับว่าผึ้งนะครับบัคฟาสของไทยเนี่ยมีประสิทธิภาพดีนะครับแล้วก็เหมาะสมที่จะเลี้ยงในบ้านเราได้เพื่อเพิ่มผลผลิตนั่นเองนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับสวกนะครับที่สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมงานวิจัยดีๆสำหรับเกษตรกรไทยนะครับเรียนเชิญนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่สวกได้เลยนะครับฝ่ายใช้ประโยชน์นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวก ติดปีกเกษตรกรไทย งานวิจัยใช้ได้จริง